เออ เจมตัวตัวมาเลี้ยงมาเนี่ยนมใหญ่ขึ้นบ่ ตั้งแต่มาเลี้ยงมานี่นมมันใหญ่ขึ้นบ่นมสาม
หัวมันใหญ่
หัวใหญ่เลยนี่นะอู้ ไหนดูนมสิ โอ้ คือเลยล่ะเจมเนาะ ฮะ คือวะ คือเลยล่ะเนี่ย ใหญ่ดูยากดูยาก อู้ดูมันไหล ตื่นเช้ามาอากาศเย็นๆ เดี๋ยวเราจะได้เห็นเจ้ขาสั่นนะครับสักพัก ช่วงกลางเดือนตุลาแหละ สั่นแดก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 เลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าตีกัน โอ้โห ที่ดูออกง่ายๆตอนนี้ก็ คาดการณ์ว่า เจ้ลำพูนนะครับที่เราคาดการณ์กันนะ ตอนนี้นะ อืม เอ้า มันก็สั่นเจ๊งละ ตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหม ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันฮะ อยากมีโมเมนต์ช้างออกลูกบ้างไม่ได้แบบมีโอโมเมนต์ของ ตัวเองมา แปดปีแล้วนะครับแปดปีแล้ว นอนเฝ้ายุงกัดนะครับ นอนเฝ้ายุงกัดโจร อ้าวเฮ้ย เฮ้ย มันกระสันเป็นไรอ่ะ อ้าวเฮ้ย เอาเฮ้ยจะเอ๋ครับผม สวัสดี เฮ้ยกลับคืนสิ อยากได้ไหมหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยไปแล้ว อยากทำอยู่พี่โจ้ แต่เขา ไม่ให้ทำ คนแก่นะ เขาว่า โบราณเหรอนะ เอ้า ช้างยังไม่ออกลูกเขาว่ะไม่ให้ไม่ให้ไม่เฮ็ด เอ๊ะแม่กระสันหนาวอ่ะ เฮ้ย เขาถือด้วย คนเฒ่าคนแก่เขาถือครับ เหมือนเราเขาไม่ให้ซื้ออะไรนะ ไม่ให้ซื้ออ่า สังเกตไหมเวลาช้างออกลูกเขายังไม่มีคอกกัน ช้างออกลูกแล้วค่อยมีคอก นั่นแหละครับ แต่ถ้า มีคอกอย่างนี้อยู่แล้วนี่ไม่เป็นไรนะ ก็ให้ออกอยู่นี่เลย นะ เดี๋ยวผมพยายามเช็คไม้กันสั่นอยู่ อ่า สั่งมาแล้วอันนึงสั่งอันใหม่มาห้าพันกว่าบาทนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจผมเหมือนกันนะ ผมอะสั่งรุ่นใหม่มา ใช้แล้วมันก็เสียผมก็เลยสั่งรุ่นเก่า สองพันห้าร้อย แต่พอรอบนี้ผมไปสั่งรุ่นใหม่ ทั้งที่มันสั่งรุ่นเก่าได้สองอัน ผมก็ไม่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เออแทนที่เราจะสั่ง เพราะมันไม่ได้เสียหรอกมันเสียตรงที่ บางทีเราถ่ายถ่ายอยู่บัวโยนทรายโยนอะไรเข้ามามันพังเลยเนี่ยครับแค่นั้นเอง ถ้าเราใช้แบบ ทะนุถนอมมันก็ดีอะครับ แต่ว่ามันก็ทะนุถนอมแบบทรายมันเข้า บอกเขาแล้วครับขยายช่องประตูเขาจะตัดทิ้งเลยครับเขาจะตัดทิ้งล็อกหนึ่งเลยให้รถเข้าได้ คือตัดทิ้งเลยนะครับแม่แม่ตัดทิ้งล็อกหนึ่งเลย ปีหนึ่งใช้อะไรอันอยู่ครับ ปีหนึ่ง ตั้งแต่ปีนี้ก็สองอันเอง ก็พยายามไม่ให้พังนะ แต่ว่าทรายทรายเข้าไง เออ อีก อีกประมาณ ห้าเดือนแล้วใช่ไหม ประมาณสิบ ประมาณ ประมาณ เท่าไหร่สิ้นปี สิ้นปีหน้า ตอนนี้มันหาเดือนแล้ว คันปีหน้าอะเท่าไหร่ มันผสมช่วง พฤษภา ใช่ไหมแม่แม่ ผสมช่วงกุมภามีนา กุมภามีนา ก็ครบสิบสอง นั่นแหละผมว่า สิ้นปี น่าจะถ้าท้องนะ น่าจะมีลุ้น ได้ดูลูกช้าง สิ้นปีนะครับ ตัวนี้นับไปเลยอีก อีก เจ็ดแปดปีนะครับผมได้ลูกแน่ไม่พลาดไม่พลาด ซ้อมมันตั้งแต่เด็กขนาดนี้ ซ้อมซ้อมตั้งแต่เด็กอะ ไม่ผมผมผมก็ไม่ ผมก็พูดต่อเลยแม่นะก็อยากให้เขาท้องแหละห้าสิบห้าสิบ ตอนนี้ที่ว่าเขาท้องเพราะว่า ใครไปใครมาก็ว่าเขาท้อง หัวก็ว่าท้อง ปีดว่าท้องไหม
ยังบ่ เป็นแม่เก่า
ปีดบอกเป็นแม่เก่ายังไม่รู้เจมว่าท้องไหมเจม
จากปีหนึ่งไปจากปีหนึ่งจะคอย
มีสิทธิ์เพราะว่าช้างได้หกเดือนแล้ว
ว่าคนอ่อนกลับมาแม่กูกลับมาเป็นอะไร
ขวัญอ้อนก็ว่าท้องอีกเออ ขวัญตุ๋ยก็ว่าท้องขวัญหำก็ว่าท้อง ขวัญหัวก็ว่าท้องเอา แม่แม่ก็ว่าท้องก็เลยกลายเป็น จิตจิตวิทยาหมู่เลยเอาท้องก็ท้องเลย เบิดกันเลยพี่น้องเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยหนาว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  ช้างออกออกหน้าร้อนน่ะดี ก็มีโลกด้วยพี่น้อง ออกหน้าหนาวก็ สงสารสางหน่อยนะปิด ออกหน้าฝนก็สงสารครับแต่ว่าถ้าออกหน้าฝนแล้วอยู่ใน อยู่ในอย่างเงี้ย โอเคเลย โอเคเลยนะครับอยู่ในโลอย่างเงี้ยโอเคไม่ตากฝน ออกหน้าหนาวสั่นแดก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 เอก ต้องก่อไฟให้เลย เอาพัดลม ดูเจ้นะครับถ้าท้องจริงๆเนี่ยประมาณ ปีสิ้นปีหน้าตุลาหรือไม่งั้นก็ ช่วงต้นปีนะครับเพราะว่ายี่สิบเอ็ดเดือน ยี่สิบสองเดือนยี่สิบสามเดือนประมาณนี้ พี่บวยทำน้องลูก สวัสดีครับแม่แม่เราเจอกันทุกวันนะจ๊ะ อืม พี่บัวทำท่าอะไร พี่บัวทำท่าอะไรลูก อยากแวบไปปีหน้าเลยใช่ไหม ไอ้ที่ ผมไม่อยากผมก็อยากแวบผมอยากให้บัวเป็นโตเป็นหนุ่มไวๆ จะได้มีลูกมีหลาน อยากให้โนโตไวๆด้วย แล้วก็รอดูเจนะครับ ไม่เห็นเขาเป็นสัตว์นะสังเกตดู ขาหลังเขาก็ไม่เห็นเป็นสัตว์ไม่เห็นมีน้ำมีเมือกอะไรออกมานะแต่ก็ต้องรอไปสี่เดือนนะครับ แม่แม่ สองร้อยสี่สิบเก้าคนรวมกันก็ น้ำหนักก็ประมาณเท่ากับช้างผม สามตัน เท่าไหร่ หนึ่งตัน สามสามสี่สี่ห้าหก สิบตัน สิบตันเท่าไหร่ชื่นสองสิบสองตัน เพิ่มแม่เพิ่มเท่าไหร่สี่สามไป สามสิบห้าตันนะฮะ ค่าเฉลี่ยของแม่แม่ก็ สองร้อยเจ็ดสิบสี่คูณห้าสิบ ห้าสองสิบก็ประมาณ สองร้อยคน สิบตัน โนมานี่โนเร็ว เอาโนเอาไปสายหน่อยอาบลูก จะได้งามๆอะไรกันแล้ว เอา อะไรกันแล้วลูก เมื่อคืนน้อง นางนอนน่ารักมากนะตะมุตะมิอยู่
นอนกับหมา
ฮะ
บ่หมามันหนีก็ไปนอน
เออพอตื่นมาไล่เขา พอตกคืนนอนกับเขา อืม ถ้ามีเด็กสองเชือกแม่แม่แม่ก็คงจะ ลงหัวปักหัวปั๊มอีก มีแน่ครับ ในอนาคตซุ้มเราอาจจะมีเด็กแน่แต่แต่ไม่รู้ว่าตอนไหน อาจจะเร็วๆผมอยากเห็นลูกโนไหมจะดื้อจะดื้อเหมือนแม่ไหม เอาเด็กดื้อเอาเด็กดื้อ
แหม
อืม
อ่ะ นี่มันเรียนอะไรมัน
กินเหลนกินหัว คุณพี่เฟลิเซียนี่แกชอบนาโนมากเลยนะ นาโนโซคัต ไม่ใช่โซคิวนะ นาโนโซคัต
แหม
ไรซัมซุงมาไร ไอ้ซัมซุงปะ ฮะ อยู่บ้าน ตัด
เย้ เบิ้ง
เดี๋ยวขี่มา น่ารักนะ
โอ้
ตันดึบอยู่
เต็ง
เออ
เอา
โอ้ยเซ็ตท่า
แหม
พี่อาบไม่ปีบ พี่อาบด้วยกันไม่ปีบ เหลือตาอ้าวไปไปไปดึงหัวนมเล่นอีก
มา
พี่อ่านไหม
ครับ
พี่อ่านไหมเหลือตาไว้กลมๆ หนึ่งกลมดำ อะไร อ่ะพี่หลาย อ่ะพี่หลายพี่หลาย วัวนอนละอาทิกเย่ อาทิกเย่ เออให้ลูกเอ้ย พอล้างแล้วลูกก็เล่นเนาะลูก อาทิกเย่ อาทิก อืม อืม เหมือนกล้องมัวๆเนาะ ใส่ตูด ใส่ตูดอดิกอดิก ไม่ใส่ตูดนะอดิกอดิก อืมเอ้ย เละ บอกเลยคำเดียวว่าเละ แล้วจะอาบน้ำมาทำไมลูกเอ้ย ไม่เป็นไร พ่อสิงห์สั่งไว้ วันไหนขายผลไม้อาบน้ำเพิ่นว่าซาน อืม ดูโนต่อดีกว่า ในคลิปของโน โนครับ โนจอมสูงครับ ชอบเวลาที่ช้างแหวกว่ายอยู่ในน้ำที่ถ้ำมีความสุข มันก็ไม่ใช่ว่าขัดขัดให้สะอาดนะแม่แม่ ขัด ขัดขัดแบบขัดขัดอะนะ เพราะว่า เขาก็ไปเล่นอยู่ดีนะ โน เอ๊ะ อืมพ่อนั่นนี่พ่อนั่นนี่ นะครับ เราก็ไม่ได้เอาเขาไป โชว์ตัวอะไรที่ไหนนะครับขัดบ้าง ขัดนิดหน่อยๆนะครับ ให้ ให้อันนี้นะให้ควานเขาขัดนะไม่ใช่ว่าไม่ขัดเลย นะครับก็ให้ควานเขาใส่ใจช้าง ขัดพาเดินกินน้ำ หลังๆมาก็จะมี เอ่อครีมอาบน้ำนะครับ เขาจะได้ชิน แต่ถ้า อยู่แถวพัทยาอันนั้นขัดแบบจริงจังนะ ช้างเราเนี่ยสกปรกไม่ได้นะครับเราต้อง เจอนักท่องเที่ยวนะ อันนี้ก็ แล้วแต่เขานะฮะเล่นน้ำเล่นอะไรไป เออ เล่นดินเล่นอะไร อันนี้ตัวไรตัวไรนี่ตัวไรนี่ ตัวไรตัวไรนี่ ตัวไรตัวไร
อยากกินหนมแล้ว
อยากกินขนมไหม เอากล้วยไว้บนหัวเลยนะ
กินกล้วย
กินกล้วยไหมครับ
กินกล้วยแล้วกินหนมลูก
ขัดก็เริ่มเหมือนเดิมแม่ๆเห็นไหม แต่ แต่สิ่งเขาบอก
ทำไมเล่นกล้วยอะไรเลอะเทอะขนาดนั้น
บอกว่า
นะลูก
เอ่อ เพชรเพชร surin ก็ขัดเออขัดทุกวันนะครับสิบเสกขัดทุกวัน โอ้โหดูควันหัวบำรุงดีมาก สั่งไว้บัวห้ามผอม เดี๋ยว
แผลไงคะ
ใส่แสนนั้นก็ได้ใส่นั้นไป ใส่ขนมไปนั้น
เดี๋ยวเครียดนะเครียดนะ
ไม่เครียดหรอก เออหอมหอมจะได้หอมหอม สูตรควานหัว ห้ำผสมกล้วยนะครับ กินเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยลีลาอีกเฮ้ย เอ้ย เอา ลีลาสิลูก อืม มาหิวว่ะนะ ดมกัน เออ มาดิวะ มา เร็ว เออ ลีลานะ เออ เลี้ยงให้อ้วนเดี๋ยวไม่เอา ยุบไม่ได้ครับอัดไว้ ต้องให้กินช่วง เช้าเช้าเนี่ยครับ กับแก้มกับแก้ม กับแก้มอืม <laughs> ฮโนก็หิวนะ มาลงมาเร็ว อืม ลีลา เหมือนพ่อกับแม่ป้อน ซีแลกนะ ก็เอาแต่ใจทำไม โอ้ ติดข้ออยู่ เออ เออ เออเออลูกเออ เอาเร็ว เร็วดีเร็ว ลีลาอยู่ดี เอากล้วยมาแต่ไหนหัวบอก มันหมูหรือช้างอ่ะแป๊บนึงลูกเดี๋ยวพี่ทำให้กิน มาทำอีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึง แอนเย็นกินอยู่
เบอร์ช่วยตอบ
สงสัยกินเมื่อเช้าแล้วเปล่ากินกล้วยเมื่อเช้า อิ่มแล้วก็ไม่อยากกิน
อ๋อใส่กล้วยมาอย่างไร
เออ
ทำไมนอน
ปอดไหมมือปอดไหม
เป็นไรไม่กินเหรอ ลำหอมไหม ลำหอม
กิน เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไปตลาดไปซื้อ น้ำตาล มากินไฮโน่ไหมให้กินย่ำแรกเหรอ ให้โน่กินดีกว่าวัวไม่กินอ่ะ เดี๋ยวสลับกัน ให้โน่กินดีกว่า โน่บอกมันลีล่าอะไรปะกันนะ เออมากินกินเองก็ได้ ของแซ่บ โอ้ยเอ้ยติดคอไหมลูก เออ กินไม่เกรงใจบัวเลย เลือกหลาย ให้เจด้วย มาตอบมางอนะ มาตอบมางอนะ ไม่มีให้รอบสองนะ กินจัดเต็มคำเลย เดี๋ยวเจเอาให้เจนะครับก็ควานใครควานมันนะเขาก็ดูแลช่วยกันนั่นแหละครับ บัวไหมลูก บัวไม่กินอ่ะ เออไม่กินให้กินแล้ว อืม
เย้อร่อยแค่หิว
แน่นอนดิ เออ ดีไง เจ๊ก็กินคู่หนึ่งนะครับ หัวก็หัวกลัวไหม กลัวผมจะอึ่งกัดมือ เออ เดี๋ยวรอพี่น้อง
หลังจากจิ้งจกเคยกลัวพี่บัวกลัวจิ้งจก
กิน พลังงานอยู่ท้อง เออ นี่เราทำให้ ให้บัวให้อึ่งเออถ้าบัวอึ่งไม่กินก็ให้เจนะครับ มีคนรองรับ เจกินหมดอยู่แล้ว เอา เอาไป เอากล้วยไปนี่เอา กินไหมนี่ ไอ้ยะ เพิ่นนี่ไหม ไอ้ยะ ยิงเหรอวะ <laughs> โอเค เอ้า มากินกล้วยอีก เอ้ยหนีเลยหนีเลยหนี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  เยี่ยมเล่นอ่ะ โอ้โห ล่าซ่าไปแล้ว โอเคครับแม่แม่ไปไปดูน้ำท่วมกัน สวัสดีครับ